หนึ่งสองสามสวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นในเกม Toilet Tower Defense กันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้ รู้กันไหมว่าผมจะมาทำอะไร ลองเดามาสิ ติ๊กตอก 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 เฉลย ผมใน EP ที่ 62 นะครับ ผมจะมาลองเล่นว่า โหมด Easy ในด่านไหน เล่นง่ายที่สุด จบไวที่สุด ซึ่งสำหรับคลิปของวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับของ Easy นะครับ รอบต่อไปจะเป็นของ Hard และเป็นของ Insane นะครับ ส่วน Nightmare ก็ ใครอยากให้ทำก็คอมเมนต์นะครับ Easy ของโหมด Easy Easy ของโหมด Hard Easy ของ Insane และ Easy Nightmare และ Easy พันพี Parasite Plant Parasite ก็จะลองด้วยโหมด Easy ทั้งหมด จะลองว่าโหมดไหน ฟาร์มเงินในโหมด Easy เร็วที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่ คิดจะฟาร์มเงิน ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ก็เลยมาลองทำคอนเทนต์ ว่าโหมด Easy ข้างในแล้ว อันไหนเล่นง่ายสุด มาลองในโหมด Easy กันดีกว่า ค่อยๆไล่ไป 5 map คลิปวันนี้ยาวแน่ๆ เริ่มมาตอนแรกคือ ผมจะเลือกโหวตอันนี้นะครับ ที่ผมบอกคือ Easy คือ Easy อันสีเขียวๆนี้นะครับ ไม่ใช่ Easy ที่เป็น Toilet City อย่างเดียวนะครับ เปิดมาตอนแรกเงินได้ 300 Easy รู้สึกเล่นง่ายขึ้นแล้ว อยากลองเหมือนกันว่า Easy มันจะไปได้ถึงแค่ไหน Toilet City น่าจะจบไวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเวลากันแต่ละช่วง และดูช่วง peak ๆของแต่ละ wave นะครับ ช่วง peak ๆคือช่วงที่เด็ดๆ ช่วงน่าดูนะครับ รู้สึกน้อยไปแฮะ ต้องกระตุ้น เอ๊ะ auto เลย auto เลย จะได้จบไวๆ เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้ว นักวิทยาศาสตร์จริงๆ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ Easy ส่วนพอเริ่มโหมด Hard ก็ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ นินจาสองตัวอัพตันแล้ว ราคาอัพถูกมาก น่าใช้สุดๆเลยนินจาคาเมราแมน เห็นตีแค่โถส้วมนะ แต่ damage นี่จัดจ้านนะ 800 ต่อ 0.4 วินาที ระยะโจมตี 30 ไกล ไกลเลย เลเวลตันสูงสุดอยู่ที่เลเวล 5 นะครับนินจาคาเมราแมน ก็มารีวิวโดยปริยายแล้วกัน มารีวิวด้วย จบเวลาไปที่ 7 นาที 36 วินาทีสำหรับการใช้ตัวเงินนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็อาจจะเร็วขึ้นหรือช้าลง ความเร็ว 7 นาที 36 วินาที จริงๆ เร็วกว่านี้ได้ ถ้าเกิด skip ตั้งแต่รอบแรก ๆ เลย ไหนลองดู hard บ้าง Easy เช่นเคยนะครับ อยากลองเหมือนกันว่าอันไหนทำเวลาได้ดีที่สุด เป็นแนวทางให้กับน้องๆที่จะมาเล่นใหม่ โอ้โห แทบมองไม่เห็นเส้นเลย ผมรับแบกในโหมด Easy กับ Hard นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ถ้า Insane นี่ผมไม่รับแบกนะครับ รับแบกฟรีสำหรับผู้เล่นใหม่ ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่ง wave แล้วนะครับ wave ที่ 12 เร็วอยู่นะ ข้อเสียของแบบนี้เลยที่เห็นได้ชัดคือ เวลาวางจะเห็นเส้นยาก คือเส้นมันเล็ก ถ้าเปลี่ยนสีเส้นวงโจมตีได้ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำเลย ส่วนโหมดไหนที่มันมืดๆอยู่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนั่นแหละปกติ อยากให้เปลี่ยนได้จังเลยเนาะอ๋อ นี่ไงเห็นระยะแล้ว เห็นระยะแล้ว โอเค ระยะประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันก็จบไวนะเนี่ย ใช้ตัวคล้ายๆกัน ใช้ความเยอะ10ตัวเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้10ตัวเหมือนกันนะครับ ว้าว 7 นาที 11 วินาที เร็วจริงๆ เรามาลองในโหมด Camera HQ กันนะครับ หรือเรียกกันติดปากว่า Insane ลองไอ้ด่าน HQ ส่วนโหมดที่จะใช้ก็ Easy เหมือนเดิม ข้อดีของมันที่เห็นหลักๆเลย พื้นที่ตรงนี้มันแค่พอที่จะให้ Ninja Cameraman ตีถึงทั้งสองข้างได้สมบูรณ์ปึ๊บ โอเคเลเวล2แล้ว อัพเลเวลกันต่อ เสียงเบาไปแฮะ ถ้าเสียงเบาต้องขออภัยด้วยนะครับ เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้ว ไม่ได้แล้ว เวฟที่12ผมเริ่มวางแล้ว ได้ตั้ง8ตัวเนี่ย เร็วเร็วจริงๆ ไหนดูสิ ใช้10ตัวเหมือนกันจะเร็วได้แค่ไหน จบเวลาไปที่ 7 นาที 13 วินาที ในโหมด Camera HQ มาลองโหมด Nightmare ไอ้มาลองToilet HQ หรือที่เรียกกัน ที่ได้ยินเรียกกันมา Nightmare นะครับ เราจะมาเล่น Nightmare นะครับ มาลองกันต่อดีกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่ง เอออึ๊บโอเค เราเร็วกว่า <laughs> อะไร อ้าว FC มานี่ว่า <laughs> FC ซะอย่างนั้นน่ะ เออ FC มาแล้ว เน้นจบไวเลย โอเค เอาให้สุด น่าจะได้แล้วแหละ มาอัพกันต่อ เออ เร็ว เอาเร็วลูก เอาเร็ว เอาเร็วนินจากมาได้เร็วเร็ว ชอบมันมากเลย ตัวมันดูแบบง่อยๆ แต่ความสามารถนี้เอาเรื่อง รอเงินครบ อัพต่อ ง่ายๆ แค่นี้แหละ อัพกันคนละพันเหมือนเดิม เริ่มแผนการตีไว จบไวสุดตึง จบไวแน่นอน 10 ตัวเหมือนเดิม ทำไมถึงไม่ตี แปลกจังแฮะ ว้าว ทำสถิติใหม่ 7 นาที 10 วินาที เร็วมาก เร็วมาก มาลองโหมดต่อไปกันต่อ เลือกเหมือนเดิม โอ้ ไกล โอ้โห ไกลจัง โอ้โห ไกลน่าดูเลย วางเหมือนเดิมเป๊ะๆ นินจากับตัวทำเงินอย่างละตัว อยากเดินสำรวจแล้วแหละ แต่คลิปวันนี้ challenge วันนี้คือจบไว เหลือตัวสุดท้ายแล้ว จะได้เริ่มแผนการตีไว เริ่มเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ ตัวสุดท้าย ตันหมดแล้วนะครับ ว้าว จบแล้ว 7 นาที 11 วินาทีสำหรับคลิปการรีวิว โหมดแต่ละโหมดในแต่ละด่านนะครับ ไอรีวิวโหมด Easy ในทุกด่านว่าด่านไหนจบไวสุด ซึ่งผลสรุปก็ รูปก็ตามนี้เลยนะครับ กับคลิปการรีวิวโหมด Easy ในแต่ละด่านก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Demon Hunter นะครับ Demon Hunter Channel นะครับสำหรับใครที่ค้นหาช่องผม อาจจะติดปัญหาอยู่ที่ว่า เขียนแค่ Demon Hunter อย่างเดียว มันจะมีช่อง Demon Hunter อยู่อีกช่องหนึ่ง มันเป็นช่องของภาษาอังกฤษ แต่นี่ช่อง Demon Hunter Channel เป็นช่องของภาษาไทยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย